ไข่ลูกกะลาบ่แม่นไข่ลูกเขยพี่น้องไข่ลูกเขยเนี่ยก็ไปหาเพิ่นเองเนาะร้านนี้เป็นน่าจะเป็นร้านแซ่บแล้วคนต่อคิวพี่น้อง
ไม้เท่าใดนี่หมด
อันนี้ไม้สิพันเด้อขออนุญาตจับสบายดี สบายดีพี่น้อง ค่อยค่ำยามแลงเริ่มฮ้อนท้องวาบๆพี่น้องเด้อเริ่มเจ็บกระเพาะเริ่มอยากกินข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าเราอยู่ไสเนาะ แคมของคือเก่าพี่น้องเอ้ยลาวสตรีตฟูดเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้กำลังซอกอาหารการกินเนาะหมู่ก็มาแต่หามาแต่ปากลายพี่น้องหาหมู่หาคู่มากินข้าวแลงกับพี่น้องเด้อ เรารู้สึกว่าร้านหนึ่งเป็นตา คืออกคือใจกันเนาะมีอาหารก็อาหารหลายอยู่เป็นอาหารลาวเนาะต่างๆมันจะมีแบบตำบักหุ่งบ่ซี้แกงหน่อไม้บ่ซี้นะนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นการรักษาเสียเวลาพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเราจะซื้อจะกินหยังพี่น้องไปเบิ่งนำกัน เบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกันเด้ออาหารการกินเนาะจะมีอาหาร ในแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาหมึกแบบปลาหมึกแซ่บๆเลยพี่น้อง
ไม้เท่าใดนี่ ไม้3,000
ไม้3,000กีบ มีหยังแหน่
ตัวนี้เนี่ย 60,000มีอีหยังเด้นี่ อันนี้อีหยังนี่สุด
มีแจ่วมีหยังหอมบ่
เอ็นว่ะ
มีแจ่วมีหอม
เอ็นงัว
นี่พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยคนกำลังหลายนะพี่น้องเนาะกำลังเข้ามา ร้านนี้เป็นน่าจะเป็นร้านแซ่บแล้วคนต่อคิวพี่น้อง ต่อคิวต่อคิวกันเลยพี่น้องหลายหลายแรง แม่ค้าแถวบริเวณโซนนี้ก็เป็นโซนที่ว่าแคมของเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าว ข้าวเหนียวก็มีได้พี่น้อง
มีข้าวเหนียว นี่พี่น้องเด้อ ร้านบริเวณนี้พี่น้องก็คือว่าคนก็คือว่าหลายเด้อ โอเคนะทุกคนเนาะเราจะซื้อทุกคนซื้อหยังแหน่
ซื้ออันนี้เอ็นงัวพี่น้อง
งัวเด้อพี่น้อง
แล้ว ซื้อแล้วไปนั่งกินอยู่ข้างนอกได้แม่นบ่
นั่งกินนำกันพี่น้องเอ้ยนั่ง คนรู้สึกว่าคนหลายแรงเนาะโซนนี้เนาะคนหลายแรงครับ เด้อนี่ นี่
อีหยังนี้ ไตไก่ว่ะ
ไก่ๆเอาจาก แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะอุ่นให้อีกบ่อุ่นอีกบ่ นี่พี่น้องเด้อเราจะซื้อจาก อันนี้เด้อเนาะ จากสองสามไม้เนาะพอแล้วเนาะแล้วเนาะ
อ่า
โอเคเอาจาก10ไม้บ่ฮอดบ่ฮอดบ่10ไม้บ่ เด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ค้าเนาะแม่ค้าน้าโซนนี้น่าจะได้ขายดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แม่ค้าก็ส่งแม่ค้า อันนี้ก็ ครัวมีเนาะโอเคเรากำลังซื้อปิ้งทุกคนเนาะปิ้งบรรยากาศแคมของทุกคนแคมของคนหลายเสียงเพลงเริ่มติดลิขสิทธิ์แล้วเพลงนี้คลิปนี้เริ่มติดลิขสิทธิ์แล้วบ่แม่นเพลงแรงแน่เนาะของรัฐธรรมนูญอีกแฮ่งติดพี่น้องนี่บรรยากาศได้ว่าอาหารเนาะรสชาติอาหารก็ ซุปเปอร์ปิ้งปลาหมึกสดว่าซั่นว่าปิ้งปลาหมึกสดเหมือนกันเนาะ มาซิมเบิ่งแต่เบิ่งปิ้งปลาหมึกแล้วเรามากินปิ้งตัวนี้ นี่เห็นสิว่าปิ้งแต่เราก็แซ่บๆเลยพี่น้องกันเนาะนี่ก็คือปลาหมึกเนาะ นี่คือ อันนี้มันนวดมันเนาะ นวดหมึก
ไม้เท่าใดนี่
นวดหมึก อันนี้ไม้10,000เด้อขออนุญาตจับแน่ นี่ไม้10,000นี่ค้างมันเนาะอันนี้นวดมันพี่น้องเบิ่งกัน นี่ขออนุญาตจับ นี่พี่น้องนี่ อันนี้คือ นวดปลาหมึกเนาะบ่แม่นนวดมันพี่น้องเอ้ย นำกัน หยอกเนาะหยอกๆอันนี้คือปลาหมึกแห่เนี่ยปลาหมึกพี่น้องนี่โตเท่าใดก่อนนี่นะ โต50,000พี่น้องโต50,000ก็100ปลายบาทเนาะ
อ่า
ตึงๆนี่ <laughs> ตัวใหญ่แฮง กันนะพี่น้องเนี่ยเบิ่งนี่เบิ่งไข่เบิ่งไข่เป็นหยัง นี่ไข่ลูกเนาะ ไม่ ไข่ลูกกะลาบ่แม่นไข่ลูกเขยมีกล้องไว้ไข่ลูกกะลาบ่แม่นไข่ลูกเขยพี่น้องไข่ลูกเขยเนี่ยก็สิไปหาเพิ่นเองเนาะอันนี้ขัวมีพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปย่างเข้าโซนด้านหน้าไปเบิ่งโซนด้านหน้าเราจะไปนั่งคนท้าเนาะนี่ๆมีข้าวเหนียวพร้อมบ่ ข้าวเหนียวเนี่ย เจาะๆๆที่แจ้งมานั่งนี่เนาะนั่งหา ด้านในก็มีนี่ก็ได้เมียก็ อาหารการกินเนาะมีลูกซอกลูกชิ้นเนาะครบเนาะครบสุดเนี่ยคันซื้ออยู่นี่ แค่ฟรีหาใหม่แฮ่บ่แม่น อันนี้กำลังอุ่นเนาะพี่น้องเนาะกำลังอุ่นนะเราได้อุ่นคักๆพี่น้องกินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆกันใน
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เราก็สิมากินปิ้ง เอ็นไก่เอ็น ไตไก่อิหยังหั้นนะ
แม่ทุกคนมาแล้วทุกคนเด้อมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
ข้าวเหนียว
เรียบร้อยทุกคน
นี่คือเมนูจิ้มของเราเนาะ
มาทุกคนเนาะ
มานั่งหลังจากออกกำลังกายดุพี่น้อง แล้วก็มานั่งพักผ่อนเติมพลังนี่พี่น้องเนาะ
มาแล้วพี่น้อง พักผ่อน เติมพลังหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะวันนี้พี่น้องมาเฮ้พี่น้องเอากองไกลๆเนาะเขาจะ มาซีมเบิ่ง พี่น้องนี่ ในปิ้งเอ็นบ่ปิ้งซีนปิ้งย่างพี่น้องจะมาซีมกันเด้อพี่น้องเด้อมานี่ ตอนนี้ มีกันนี้ก่อนพี่น้องนี่ กินทุกวิธีต้องกินสปาร์กแล้วพี่น้องเนาะ ซีมก่อนวิน่ะนี่ ตูดๆเนาะ คักบ่เด้อ การแบบ มักเนาะการมักการหยังขึ้นว่าโอ้ได้โอเคนะแซ่บเลย ขอสักกัน ตัวมีตัวนี้พี่น้อง ตูดพี่น้อง พี่น้องเด้อกินนี่แล้วอีกกันนี่ก่อน นี่ใส่พี่น้องแม่ ทางที่จริงอะบ่ใส่นี่ก็ได้เขาใส่แบบนี้นะพี่น้องนี่ นี่ เขาจะตูดออกเนาะ ใส่แบบนี้มันจะคักกว่า มาไกลๆเนาะกองเนาะ นี่มาวะนี่ เตรียมการพี่น้องเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลายเนาะ ร้านนั้นแซ่บหลาย ร้านนี้ก็อยู่แคมป์ของนี่พี่น้อง บรรยากาศแคมป์ของเนาะ บรรยากาศก็แคมป์ของคนก็คือว่าหลายอยู่แต่เรามาดึกหน่อยหนึ่งแต่ว่าเขาเจ้ากลับหมดแล้วเด้อเขาเจ้ากลับหมดแล้วเขาเบิ่งสภาพอะปกติมาแต่เว็นๆเนาะ ซิมกันนี่ฮะ ปลาทันเนาะ
มาเด้อพี่น้อง กินนำกันพี่น้องกิน ตูดไก่นำกันพี่น้อง
อื้อ
ไตไก่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
<laughs> กินแบบใดให้มันแซ่บพี่น้องเบิ่งนำกันได้พี่น้อง มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ ร้านนี้มันแซ่บอีหลีบ่คนมากินดีเดะร้านนี้เดะ
พี่น้องมา
กินให้มันแซ่บต้องกินซะนี่ นี่พี่น้องนี่ ห่ำเข้าไปโลดนี่ เป็นแบบใดกันพี่น้องบ่ตายมันตัวพี่น้อง
<laughs>
กินข้าวพี่น้อง
อะฮะ
ช่วงนี้ก็ บ่อยากอ้วนเนาะพี่น้อง กินข้าวแก้แค้นกันบ่ตายมันตัวพี่น้อง กินแก้แค้นเลยพี่น้อง
เออ แน่ฮะ
เด้อพี่น้องเด้อ
โอเคทุกคนเนาะการกินปิ้งของเราก็ถือว่าสมมาพาควรทุกคนเพราะว่าเราบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งหลายหั้นนะเพราะว่าเสียงเพลงก็ติดลิขสิทธิ์หน่อยหนึ่งเนาะบ่ว่าหน่อยหนึ่งหลายๆอีหลีหั้นแหละมีฮอดบักคนชั่วบักคนเลวก็มีทุกคนเสียงเพลงเพราะว่าบ่ได้ถ่ายหลายเนาะก็เฮาเดี๋ยวนี้ก็อิ่มแล้วย่างก็สิได้กลับทุกคน กลับแล้วเราจะไปโซนลุ่มเนาะโซนขายเครื่องขายของหั้นนะ ไปหาพี่น้องได้เบิ่งเด้อทุกคนมักอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคนว่าเราจะไปเลาะไปเล่นไปกินไปเที่ยวอยู่ไสทุกคนอย่าลืมฝากไว้กดกระดิ่งกิ๊งๆๆไว้เด้อไปเลาะไปเล่นโอเคทุกคนเข้ามาติดตามทุกคนขอขอบใจหลายเด้อ